สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง 23 Mania วันนี้เราทั้งสองคนแอมมิตูกับมิเน่ก็มาอยู่กับทุกคนเช่นเคยค่ะ เพื่อนๆสามารถชมเกมสดๆ ได้เลยนะคะ ช่วงนี้กำลังมันมากๆเลยใช่ไหมคะแอมมิเน่ที่ NBA App ค่ะ ผ่าน NBA League Pass นะคะ สามารถชมได้ทุกคู่เลยค่ะ ย้อนหลังได้หมดเลยนะคะ
วันนี้มีการแข่งขันทั้งหมด 13 คู่นะครับ เยอะเหลือเกิน ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่ติดตามชมพวกเราทุกวันทุกคืน มีการกดไลค์เป็นกำลังใจให้พวกเราแล้วก็ทีมงานมาโดยตลอด วันนี้หลายต่อหลายคู่มีผลกับการแข่งขันมากๆเลยนะครับ แต่ไม่มีคู่ไหนที่แฟนๆอยากจะรับชมมากเท่ากับเกมถ่ายทอดสดทั่วประเทศของบ้านเขาผ่าน NBA TV แล้วก็บ้านเราคือ NBA App กับ True Vision นะครับ LA Lakers เดินทางไปเยือน Minnesota Timberwolves ครับ
การเจอกันวันนี้เป็นการเจอกันครั้งที่ 3 และครั้งสุดท้ายที่ทั้งคู่จะต้องเจอกันในฤดูกาลปกติ 2 ครั้งแรกเป็นทีวูฟที่คว้าชัยชนะไปได้ทั้ง 2 ครั้งเลเกอร์ยังคงใช้ผู้เล่น 5 ตัวแรกโฉมใหม่ที่เพิ่งเอาชนะชิคาโกบูลส์มา ในขณะที่ทีวูฟค่ะพวกเขาก็ใช้ชุดใหญ่จัดเต็ม วันนี้ทั้ง 2 ทีมเนี่ยสู้กันราวกันเล่นในเพลย์ออฟเลยนะคะ เริ่มเกมมาทั้งคู่สู้กันได้ดีมาก มีการโจมตีวงนอกสลับกับวงใน แต่ทีวูฟมีการยิงที่ดีกว่าเลยทำให้พวกเขาเป็นฝ่ายออกนำไปก่อน ในขณะที่เลเกอร์สค่ะพวกเขาพยายามเล่นเกมป้องกันเกมรับ และก็ rebound นะคะ และได้การยิง 3 คะแนนเนี่ยติดต่อกันถึง 3 ลูกของมาลิกบิสลีย์เกาะแต้มกันสนุกมาก แต่พอเข้าสู่ quarter ที่ 2 เป็นเลเกอร์สค่ะที่ออกตัวได้ดีกว่านำโดยออสตินลีฟแล้วก็เลบรอนเจมส์ run 8-0 เลเกอร์สกลับขึ้นมานำแต่ทีวูฟเนี่ยเจ้าแคทไม่ยอมนะคะ ทั้งโจมตีวงในเอาฟาวยิง 3 คะแนนกดคนเดียวถึง 10 แต้มทั้ง 2 ทีมผลัดกันนำผลัดกันตามค่ะ วงในเนี่ย AD สู้กับรูดี้โกแบร์สนุกมากๆ ถึงแม้ว่าแอนโทนีเอ็ดเวิร์ดจะมีเพียงแค่ 5 แต้มเท่านั้น แต่จบครึ่งแรกทีวูฟเนี่ยนำอยู่ 10 แต้ม พอเข้าสู่ครึ่งหลังคาร์ลแอนโทนีทาวยังคงแรงอย่างต่อเนื่องกดคนเดียวถึง 8 แต้มทำให้ทีวูฟยังคงรักษาการนำเลเกอร์สพวกเขาป้องกันวงในไม่อยู่จริงๆ แต่ก็พยายามเกาะแต้มไปเรื่อยและแล้วความเซ็งของแฟนเลเกอร์สก็มาถึงค่ะเมื่อ AD ในข้อเท้าซ้ายพลิก แต่ยังดีนะคะเนี่ยที่ยังสามารถเล่นอยู่ในเกมได้ช่วยทั้ง run ค่ะ เล่นเกมป้องกัน และขโมยบอลทำแต้มขึ้นนำทีวูฟอยู่ๆก็ตื้อไปแบบดื้อๆยิงยังไงก็ไม่ลงเต็มไปด้วยความผิดพลาดเลเกอร์ส run 24-2 กลับขึ้นมานำพอเข้าสู่ quarter สุดท้ายยังคงเป็นเลเกอร์ที่ออกตัวได้ดีกว่า พวกเขาพยายามคุมเกมค่ะ แล้วก็ค่อยๆนำห่างออกไปเรื่อยๆ AD ที่เจ็บข้อเท้ายังคงทำได้ดีค่ะ ทั้งเอาฟาวทั้งข้าม rebound เก็บแต้มวงในระยะกลาง ไม่มีใครเอาอยู่จริงๆค่ะ T-Wolves เนี่ยพวกเขาพลาดกันเองเยอะมากๆเต็มไปด้วยความผิดพลาดและเกมนี้ค่ะเป็น LA Lakers ที่คว้าชัยชนะไปได้อย่างยอดเยี่ยมขยับขึ้นมาอยู่อันดับ 7 แล้วนะคะ และผลงานของผู้เล่นในทีม Minnesota Timberwolves ได้ไมค์คอลลี่ 25 แต้ม 7 แอสซิสต์ยิง 3 คะแนนไป 4 ลูกทำผลงานของตัวเองอย่างเต็มที่แล้วค่ะคาร์ลแอนโทนีทาว 23 แต้ม 8 rebound นี่ก็สู้แบบสุดๆ แล้วจริงๆ LA Lakers ได้แอนโทนีเดวิส 38 แต้ม 17 rebound ฟอร์มสุดยอดมากๆเกมนี้เลบรอนเจมส์ 18 แต้ม 10 rebound 6 แอสซิสต์ double double ทั้งคู่เลยนะคะ จบเกม LA Lakers บุกมาชนะ T-Wolves ไปได้ 123-111 แต่ T-Wolves เนี่ยปิดซีรีส์ฤดูกาลปกติชนะ Lakers ไป 2-1
สำหรับ T-Wolves นะครับหลังจากที่พวกเขาเพิ่งแพ้ Phoenix Suns มา หลังจากจบเกมการแข่งขันปุ๊บเนี่ยรูดี้โกแบร์เนี่ยออกมาโวยกรรมการเลยนะครับวิพากษ์วิจารณ์การตัดสิน เนื่องจากทีมของพวกเขาเนี่ยมีโอกาสได้ยิงลูกโทษเพียงแค่ 12 ครั้งเท่านั้นเอง ทั้งทีมเนี่ยน้อยกว่าเดวินบุ๊กเกอร์ด้วยน้อยกว่า Phoenix Suns เป็นเท่าตัว ตัวของรูดี้โกแบร์เนี่ยบอกเลยนะครับว่ากรรมการเนี่ยตัดสินเหมือนอยากจะให้ Phoenix Suns คว้าชัยชนะ อยากจะให้ทีมที่มีสตาร์มีซูเปอร์สตาร์ในทีมนะครับเข้าสู่เพลย์ออฟไม่ว่าจะเป็นอย่างเลบรอนเจมส์เควินดูแรนต์หรือว่าจะเป็นอย่างสเตฟเฟนเคอรีแต่ไม่ใช่ทีมของพวกเขาทีมของพวกเขาไม่ใช่ทีมที่อยู่ในเกณฑ์แบบนั้นนะครับในปัจจุบันตอนนี้เนี่ยเหมือนเป็นเรื่องปกติเลยนะครับยามใดก็ตามที่ทีมของตัวเองเนี่ยมีโอกาสได้ยิงลูกโทษน้อยกว่าทีมตรงข้ามก็มักจะออกมาโวยมักจะออกมาบ่นนะครับเรียกร้องความสนใจ แต่การทำแบบนี้เนี่ยทาง NBA เขาไม่ยอมนะครับนักกีฬาสตาฟทีมหรือว่าใครก็แล้วแต่ที่เกี่ยวข้องกับเกมการแข่งขันไม่มีสิทธิ์วิพากษ์วิจารณ์การตัดสินของกรรมการนะครับล่าสุดทาง NBA ก็ได้มีการสั่งปรับรูดี้โกแบร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ 25,000 เหรียญหรือประมาณ 850,000 บาทเนี่ยนะครับและก็ตามมาด้วยหัวหน้าโค้ชของพวกเขาอย่างคริสฟินช์นะครับ 15,000 เหรียญหรือกว่า 510,000 บาทเนี่ยแหละครับเกมการแข่งขันในวันนี้เนี่ยถือว่ามีความสำคัญกับ T-Wolves ไม่ได้แตกต่างกับทาง LA Lakers เลยนะครับเนื่องจากทีมของพวกเขาก็ต้องการรักษาอันดับในพื้นที่ Play-in มีโอกาสที่จะขยับเข้าสู่พื้นที่ Play-off แต่ก่อนเกมการแข่งขันเนี่ยทางทีมก็ได้มีการประกาศข่าวเซ็งๆให้กับแฟนๆแล้วก็ทางทีมนะครับนั่นคือการบาดเจ็บของนาสรีดนะครับตัวสำรองทีเด็ดของทีมในฤดูกาลนี้เขามีอาการบาดเจ็บที่กระดูกข้อมือซ้ายนะครับหักยังไม่รู้เลยว่าจะกลับมาลงสนามทำการแข่งขันได้เมื่อไหร่ในฤดูกาลนี้เนี่ยตัวของนาสรีดเนี่ยกำลังมีฤดูกาลที่ยอดเยี่ยมของตัวเองมากๆเลยนะครับเขาถือว่าเป็นนักกีฬาในฐานะตัวสำรองที่มีเกมระดับอย่างน้อย 20 แต้มมากที่สุดของลีกเป็นอีกคนหนึ่งที่ทำให้ทางทีวูฟเนี่ยมีความลงตัวมากขึ้นตามลำดับเลยนะครับยามใดก็ตามที่คาร์ลแอนโทนีทาวหรือว่ารูดี้โกแบร์เนี่ยออกไปพักเขาจะส่งนาสรีครับลงมาแทนคนใดคนหนึ่งทำให้ทางทีมทีวูฟเนี่ยจะมีผู้เล่นตัวใหญ่ตลอดเวลาเลยนะครับไม่รูดี้โกแบร์กับนาสรีดรูดี้โกแบร์กับคาร์ลแอนโทนีทาวหรือว่าจะเป็นคาร์ลแอนโทนีทาวกับนาสรีดก็ตามแต่เมื่อมีการบาดเจ็บของนาสรีดเกิดขึ้นแบบนี้นะครับนั่นหมายความว่าจำนวนนาทีในการลงสนามของคาร์ลแอนโทนีทาวกับรูดี้โกแบร์เนี่ยจะต้องลงพร้อมๆกันมากขึ้นนะครับเช่นเดียวกับตัวสำรองอย่างคาร์ลแอนเดอร์สันนะครับแล้วก็ทอร์เรนซ์ปรินซ์สองคนนี้เนี่ยก็น่าจะมีจำนวนนาทีในการลงสนามที่เพิ่มขึ้นในเกมวันนี้ทางทีวูฟเนี่ยยังได้การนำทีมของคาร์ลแอนโทนีทาวนะครับนักกีฬาที่พลาดการลงสนามติดต่อกันถึง 52 เกม ตัวของเขามีอาการบาดเจ็บที่บริเวณน่องขวานะครับเป็นเกรด 3 เลยนี่ถือว่าหนักที่สุดในการบาดเจ็บบริเวณน่อง ตอนแรกทางทีมก็คิดว่าจะกลับมาได้ในเร็ววันนะครับแต่ที่ไหนได้โอ้โหลากยาวไปกว่า 52 เกม และก่อนเกมการแข่งขันในวันนี้เนี่ยสถานะในการลงสนามของตัวเขาคือ questionable หรือว่า 50-50 เนื่องจากเจ้าตัวไม่ค่อยสบายนะครับแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยก็พร้อมลงสนาม และพอลงมาเนี่ยเขาก็ทำหน้าที่ของตัวเองอย่างเต็มที่เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการยิงในทุกๆระยะ การโพสต์วงในการข้ามเข้าไปเอาฟาวล์เก็บแต้มจากจุดโทษได้ฟาวล์ลงบ้างยิงระยะกลางยิง 3 คะแนน แม้ว่าวันนี้การยิง 3 คะแนนของตัวเขาจะไม่ร้อนแรงนะครับยิงลงไปเพียงแค่ 2 ลูก แต่เขาก็สร้างปัญหาวงในให้กับ LA Lakers อย่างต่อเนื่องเลยนะครับและด้วยการยิง 3 คะแนนลงไป 2 ลูกในวันนี้ทำให้ตัวของเขากลายเป็นอันดับ 3 ในประวัติศาสตร์สำหรับนักกีฬาที่มีส่วนสูงระดับอย่างน้อย6ฟุต 11 นิ้วขึ้นไป แล้วยิง 3 คะแนนลงมากขนาดนี้นะครับรวมเกมวันนี้อีก 2 ลูกเนี่ยก็คือยิงลงไปทั้งหมด 850 ลูก อันดับ 1 ยังคงเป็นใครไปไม่ได้ครับนอกจากเดิร์กโนวิสกี้เขายิงลงไปทั้งหมด 1,982 ลูกนะครับและอันดับ 2 ก็คือแชนนิงฟรายนะครับ 1,049 ลูก นี่ถ้าเกิดคาร์ลแอนโทนีทาวน์ไม่มีการบาดเจ็บติดต่อกันระดับ 50 เกมแบบนี้นะครับดีไม่ดีป่านนี้เนี่ยไล่จี้แชนนิงฟรายแบบสบายๆเลยไมค์คอนลีย์นักกีฬาที่ทางทีมตัดสินใจเทรดเอาเข้ามาร่วมทีมในช่วงกลางฤดูกาลนะครับเอาเข้ามาแทนดีแอนเจโลรัสเซลเนี่ยแหละและเขาก็กลายเป็นนักกีฬาที่ทำให้ทีมมีความลงตัวมีความกลมกล่อมอย่างที่ทางทีมคาดหวังเอาไว้นะครับตั้งแต่ที่เขาเทรดเข้ามาร่วมงานกับทีวูฟนะครับไมค์คอนลีย์มีการแอสซิสต์ถึง 97 ครั้ง มีการ turnover เพียง 23 ครั้งเท่านั้นเองนะครับนี่ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีเหลือเกินถ้าเกิดการเล่นของไมค์คอนลีย์ไม่เจออาการบาดเจ็บรบกวนทีวูฟน่าจะดีขึ้นตามลำดับ ในเกมวันนี้เขายิง 3 คะแนนลงไปถึง 4 ลูกนะครับคอยสร้างจังหวะให้กับเพื่อนคอยลุยเข้าไปทำแต้มมีจังหวะตอนไหนเขาก็ทำตามที่จังหวะที่โอกาสที่เขามี และด้วยการมาของไมค์คอนลีย์เนี่ยแหละครับทำให้เกมของรูดี้โกแบร์เนี่ยดูดีมากขึ้นเยอะเลย มีผลนอกจากจะเล่นเกมรับดีแล้วเนี่ยยังมีโอกาสในการใช้งานรูดี้โกแบร์ในการเล่นเกมบุก วันนี้เจ้าตัวก็จัด double double ไปนะครับเป็น 14 แต้มกับ 10 rebound ถือเป็นการทำ double double ครั้งที่ 32 ของตัวรูดี้โกแบร์เองในฤดูกาลนี้ ที่อยากจะพูดถึงให้เพื่อนๆได้ฟังนะครับนั่นคือจาเดนแมคแดเนียลอดีต draft อันดับที่ 28 ปี 2020 นะครับเข้ามาพร้อมๆกับแอนโทนีเอ็ดเวิร์ดใน draft อันดับ1เนี่ยแหละนี่คือส่วนสำคัญอย่างยิ่งเลยนะครับที่ทำให้ทีมของพวกเขามีความต่อเนื่อง เพื่อนๆลองสังเกตดูดีๆนะครับรูปร่างของจาเดนแมคแดเนียลสไตล์การเล่นของจาเดนแมคแดเนียลเนี่ยแทบจะไม่ได้แตกต่างกับจาเรตแวนเดอร์บิลเลยนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยทั้งสองคนอยู่ทีมเดียวกันนะครับจาเรตแวนเดอร์บิลเนี่ยเป็นตัวจริงแล้วก็มีจาเดนแมคแดเนียลเนี่ยเป็นตัวสำรอง โดยการพัฒนาที่ต่อเนื่องมากๆนะครับของจาเดนแมคแดเนียลก็เลยทำให้ทางทีมทีวูฟเองเนี่ยเขากล้าตัดสินใจนะครับมีการเทรดจาเรตแวนเดอร์บิลไปอยู่กับยูทาห์แจ๊สก่อนหน้านี้เพื่อเอาตัวรูดี้โกแบร์เข้ามา ในฤดูกาลนี้เนี่ยเขามีเกมรับที่ดีมากๆเลยนะครับดีมากพอที่จะมีโอกาสลุ้นติด All Defensive Team ของ NBA ด้วยซ้ำไป เขาคือผู้เล่นเกมรับตัวหลักของทีมเลยนะครับที่คอยตามประกบผู้เล่นทีเด็ดทีมตรงข้ามครับอย่างในเกมวันนี้เนี่ยก็ตามประกบใส่เรบรอนเจมส์ทั้งเกมเลยนะครับมีการเข้าไปช่วยรุมใส่ AD หลายต่อหลายครั้งมีการบล็อกมีการป้องกันที่ดีเหลือเกินแถมยังยิง 3 คะแนนก็ได้ข้ามเข้าไปทำแต้มก็ดีเรียกว่าตอนนี้เนี่ยพัฒนาอย่างต่อเนื่องทุกปี จบฤดูกาลนี้เป็นฤดูกาลที่ 3 ของตัวเขานะครับ เช่นเดียวกับแอนโทนี เอ็ดเวิร์ดทั้ง 2 คนนี้เนี่ยมีสิทธิ์ที่จะเจรจาต่อสัญญากับทีมออกไปนะครับ และด้วยผลงานการเล่นเกมรับที่ดีแบบนี้ของจาเดนแมคแดเนียลก็เชื่อเหลือเกินว่ายังไงทางทีมเนี่ยก็ต้องเก็บตัวเอาไว้นะครับมอบสัญญาที่ดีที่เจ้าตัวพอใจแน่ แต่ที่น่าผิดหวังในวันนี้เนี่ยยังไงก็ต้องยกให้กับ All Star แอนโทนี เอ็ดเวิร์ดนะครับซึ่งจริงๆแล้วในฤดูกาลนี้เนี่ยถือเป็นฤดูกาลที่ดีที่สุดของตัวเขาเลยค่าเฉลี่ยในการทำแต้มสูงที่สุดของทีม 24.5 แต้มต่อเกม แต่เพื่อนๆเชื่อไหมครับว่าครึ่งแรกเนี่ยเพิ่งมีแค่ 5 แต้มเท่านั้นเองยิงยังไงก็ยิงไม่ลงเลยครับ quarter ที่3เนี่ยไม่มีสักแต้มเลย กว่าจะไม่ได้แต้มของตัวเองอีกครั้งหนึ่งก็คือช่วง quarter ที่4เบ็ดเสร็จในเกมวันนี้มีเพียงแค่ 11 แต้มเท่านั้นเอง นี่ถือว่าต่ำกว่ามาตรฐานที่สูงส่งของตัวเขาในฤดูกาลนี้ นี่ถือว่าเป็นอีกสาเหตุหลักเลยนะครับที่ทำให้พลังในการทำแต้มของทีวูฟช่วง quarter ที่ 3 ช่วงครึ่งหลังเนี่ยหายไป เพียงแค่เกมแรกเท่านั้นเองนะครับหลังจากที่นาสริดมีอาการบาดเจ็บ เราเห็นปัญหาในส่วนของทัพสำรองเลย ไม่ว่าจะเป็นคาร์ลแอนเดอร์สันหรือว่าทอร์เรนซ์ปรินนะครับคาร์ลแอนเดอร์สันเนี่ยยังคงมีผลงานของตัวเองที่ดีมากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการทำแต้มในทุกๆระยะ เข้าไปป่วนวงในนะครับมีการ hook มีการตีแป้น มีการยิงระยะกลาง 3 คะแนนก็ทำได้ แถมยังช่วย rebound สร้างจังหวะให้กับเพื่อนทำแต้ม มีการป้องกันครับช่วยทั้งบล็อกช่วยทั้งขโมย เสียดายอยู่นิดเดียวนั่นก็คือทอร์เรนซ์ปรินวันนี้เกมบุกของเขาไม่ค่อยดี การยิงในภาพรวมต่างๆ วันนี้ยิงยังไงก็ยิงไม่ค่อยจะลงเลยครับถ้าในเกมวันนี้มีนาสริดอีกหนึ่งคนเนี่ยโอ้โห LA Lakers เดือดร้อนเช่นเดียวกันนะครับเราเห็นปัญหาเลยครับว่า 7 ตัวหลัก rotation หลักของพวกเขาเนี่ยกระทบขนาดไหน นี่คือสิ่งที่ทางทีมของพวกเขาขาดนาสริดไปนะครับการพ่ายแพ้ในวันนี้เนี่ยถือเป็นการพ่ายแพ้เกมที่ 2 ติดต่อกันนะครับก็เลยทำให้สถิติของพวกเขาตอนนี้ชนะ 39 แพ้ 39 หล่นมาอยู่ในอันดับ 9 ของพื้นที่ play-in ฝั่งตะวันตกเป็นที่เรียบร้อย แต่ยังโชคดีหน่อยสถานการณ์ของพวกเขาในช่วง 4 เกมหลังสุดเนี่ยยังถือว่าตารางการแข่งขันเบาอยู่ เจอกับทีมที่มีผลงานชนะเฉลี่ยรวมกันแล้วเนี่ยนะครับระดับ 43.1% เท่านั้นเอง อย่างเกมหน้าเนี่ยพวกเขาก็รอรับการมาเยือนของ Portland Trail Blazers ครับเช้ามืดวันจันทร์ตี 2:30 เจอกับทีมที่เบรกตัวหลักอย่างเดเมียนเลเลอร์ดแบบนี้เนี่ยไม่ควรจะพลาดการคว้าชัยชนะนะครับพวกเขาต้องชนะสถานเดียวจะทำได้หรือเปล่ามารอลุ้นไปด้วยกันครับหันไปดูในส่วนของ LA Lakers กันต่อนะครับเมื่อพูดถึง LA Lakers นาทีนี้ทีมของพวกเขาเนี่ยมีโอกาสลุ้น Play In ลุ้น Play Off มากขึ้นเรื่อยๆ โดยเฉพาะหลังจากที่ทีมของพวกเขาเอาชนะ Chicago Bulls มาได้นะครับแล้วก็ Dallas Mavericks เป็นฝ่ายแพ้ Utah Jazz กับ Portland Trail Blazers 2ทีมนี้เนี่ยก็มีการเบรกตัวหลักดูเหมือนว่าพวกเขาทั้ง 2 ทีมเนี่ยไม่เอาแล้วนะครับในฤดูกาลที่เหลืออยู่ไปลุ้นหวย draft จะดีกว่า ตอนนี้ LA Lakers ก็มีหน้าที่คว้าชัยชนะให้ได้มากที่สุดนะครับเพื่อการรักษาพื้นที่ Play In ของตัวเองหรือว่าขยับอันดับ ในช่วงสรุปทีวูฟตะกี้เนี่ยได้พูดถึงปัญหาเรื่องของการฟาวล์นะครับที่ทีมของพวกเขามีการโวยวิจารณ์การตัดสินของกรรมการ LA Lakers ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทีมที่เจอปัญหาการตัดสินของกรรมการด้วยเช่นเดียวกัน หลายต่อหลายเกมที่ทีมของพวกเขาโดนการตัดสินของกรรมการนะครับทำให้เป็นฝ่ายแพ้ไป ไม่อย่างนั้นดีไม่ดีป่านนี้เนี่ย LA Lakers อาจจะอยู่ในพื้นที่ Playoff ก็เป็นไปได้นะครับใครจะรู้และตั้งแต่เกมที่มีปัญหามากที่สุดนะครับ LA Lakers ที่เจอกับ Celtics LeBron James ลุยเข้าไปแล้วก็เจอเจสันเททัมเนี่ยตีฟาวแต่ก็ไม่มีการเป่าใดๆเกิดขึ้นหลังจากนั้นเนี่ยก็มีการออกมาขอโทษกันใหญ่เลยนะครับสำหรับทีมกรรมการและเพื่อนๆเชื่อไหมครับว่าตั้งแต่เกมนั้นเป็นต้นมาจนถึงตอนนี้เนี่ย LA Lakers ถือว่าเป็นทีมที่มีการได้ฟาวมีโอกาสได้ยิงลูกโทษมากที่สุดของลีกนะครับและในเกมวันนี้ LA Lakers ยังคงใช้ line-up ชุดเดิมนะครับผู้เล่น 5 ตัวจริงจะแตกต่างนิดนึงนั่นคือดาวินแฮมเนี่ยมีการระวังมากขึ้นตัวของดาวินแฮมมีการทิ้งตัวจริงตัวหลักเอาไว้นะครับในสนามตลอดเวลาเลยไม่มีการใช้ทัพสำรองแบบยกชุดอีกต่อไปเลบรอนเจมส์ในเกมวันนี้เนี่ยจังหวะในการเล่นเกมบุกของตัวเขามีปัญหานะครับการยิงต่างๆผิดพลาดค่อนข้างเยอะเราเห็นจังหวะ air ball ของเลบรอนเจมส์ในเกมวันนี้ด้วยซ้ำไปพอตัวของเขาทำแต้มไม่ค่อยดีครับการยิงไม่ค่อยเข้าที่เนี่ยเจ้าตัวก็เปลี่ยนไปช่วยทีมในส่วนอื่นนะครับไม่ว่าจะเป็นการ rebound การเปิดเกมเร็วสวนกลับการสร้างจังหวะให้กับเพื่อนทำแต้มแทนตัวเขาเบ็ดเสร็จในท้ายที่สุดก็สามารถทำ double double ได้เป็น 18 แต้มกับ 10 rebound เดแอนเจโร รัสเซลในเกมวันนี้ถือเป็นการกลับมาเยือนทีมเก่าของตัวเขานะครับก่อนเกมการแข่งขันมีการประกาศรายชื่อเนี่ยโฆษกสนามก็มีการเชิญชวนแฟนๆในสนามเนี่ยยืนปรบมือให้กับตัวดีแอนเจโร รัสเซลด้วยตัวของเขาเคยอยู่กับทีมวูฟตั้งแต่ปีฤดูกาล 2019-2020 นะครับจนกระทั่งถึงกลางฤดูกาลที่ผ่านมาในเกมวันนี้การเล่นเกมบุกของตัวเขาไม่ค่อยดีนะครับการยิงในภาพรวมไม่ค่อยดีก็ไปสร้างจังหวะทำแต้มให้กับเพื่อนแทนวันนี้ก็ช่วยทีมทำ double double เช่นเดียวกันด้วยการ assist 12 แต้มกับ 10 assist นะครับออสตินรีฟยังคงมีเกมที่ดีนะครับในฐานะตัวจริงไม่ว่าจะเป็นการยิง 3 คะแนนการเข้าไปเก็บฟาวเอาแต้มจากจุดโทษการสร้างจังหวะให้กับเพื่อนนะครับมีการเล่นเกมสวนกลับที่ดีแม้ว่าจะมีความผิดพลาดอยู่บ้างแต่ในภาพรวมทั้งหมดก็ถือว่าออสตินรีฟเนี่ยทำหน้าที่ของตัวเองได้เป็นอย่างดีจาเรตแวนเดอร์บิลอดีตนักกีฬาของทีวูฟอีกหนึ่งคนนะครับวันนี้เนี่ยสารพัดประโยชน์อีกครั้งหนึ่งไม่ว่าจะเป็นการทำแต้มมีการยิง 3 คะแนนมีการเข้าไปปิดแต้มรอบๆปากห่วงช่วยเล่นเกมรับในภาพรวมทุกอย่างเข้าที่มากๆเลยถือว่าเป็นกำลังสำคัญให้กับ LA Lakers ในการจัดการทีมเก่าของตัวเขาแต่คนที่โดดเด่นที่สุดในฐานะตัวจริงไม่พูดถึงไม่ได้นะครับนั่นคือแอนโทนีเดวิสที่ตั้งแต่เปิดเกมมาเลยนะครับตัวของเขาเนี่ยโฟกัสมากๆเลยไม่ว่าจะเป็นเกมรุกหรือว่าเกมรับก็ตามจังหวะไหนทำแต้มได้เนี่ยเจ้าตัวไม่มีแผ่วเลยนะครับเดินหน้าทำแต้มของตัวเองอย่างต่อเนื่องจนกระทั่งเข้าสู่ช่วง quarter ที่3เนี่ยนะครับที่ทำให้แฟนๆบาสของ LA Lakers เนี่ยช็อกไปทั้งโลกเลยจังหวะที่เขาไปเหยียบเท้าเพื่อนร่วมทีมนะครับแล้วก็มีอาการเจ็บที่บริเวณข้อเท้าซ้ายลงไปนั่งกุมสีหน้าเนี่ยเต็มไปด้วยการบาดเจ็บเชื่อเหลือเกินว่าต้องมีหลายต่อหลายคนที่เป็นแฟนบาสของ Lakers เนี่ยต่างก็คิดว่าฤดูกาลนี้สงสัยจะจบแล้วล่ะไม่ไหวแน่นอนเลยแอนโทนีเดวิสเป็นแบบนี้อีกแล้วแต่ที่ไหนได้ครับยังโชคดีครับตัวของเขาสามารถกลับมาได้มีการขยับข้อเท้านิดๆหน่อยๆนะครับมีการยืดเส้นยืดสายไม่ยอมให้เส้นยึดเขากลับลงมาใครจะเชื่อครับว่าตั้งแต่ที่บาดเจ็บข้อเท้ามาเนี่ยนะครับเขากดคนเดียวถึง 21 แต้มจาก 38 แต้มที่ตัวเองทำได้ในเกมวันนี้โดยเฉพาะในช่วง quarter ที่4เนี่ยนะครับกดคนเดียวถึง 17 แต้มไม่ว่าจะเป็นการข้ามหาจังหวะเข้าไปวางบอลนะครับพลิกยิงเก็บฟาวใส่คาร์ลแอนโทนีทาวหรือว่าจะเป็นรูดี้โกแบร์ไม่มีใครเอาอยู่เลยวันนี้แอนโทนีเดวิสเนี่ยสุดยอดมากๆเลยนะครับแล้วก็ไม่ใช่แค่การเล่นเกมบุกการเล่นเกมรับการ rebound นี่แหละสุดยอดมากๆวันนี้จัดไปทั้งหมด 38 แต้มกับ 17 rebound ถือเป็นการทำระดับอย่างน้อยนะครับ 35 แต้ม 15 rebound เกมที่ 6 ของตัวเขาในฤดูกาลนี้ มากที่สุดของลีกถ้าเกิดแอนโทนีเดวิสมีผลงานเป็นแบบนี้เนี่ยนะครับเจอกับทีมไหนก็แล้วแต่เนี่ยหนาวแน่นอน ในส่วนของทัพสำรองในวันนี้นะครับหลังจากที่ดาวินแฮมเนี่ยเขามีการปรับเปลี่ยนนิดหนึ่งมีการทิ้งตัวจริงเอาไว้อยู่ในสนามนะครับเล่นร่วมผสมผสานร่วมกับตัวสำรอง มันก็เลยทำให้เกมของทัพสำรองวันนี้เนี่ยเข้าที่แล้วก็ลงตัวมากกว่าเกมที่ผ่านมามาลิกบิสลีย์วันนี้เป็นการเจอกับทีมเก่าอีกคนหนึ่งนะครับวันนี้ 3 คนเลยครับเป็นทีมเก่าของทีวูฟเขาแสดงให้แฟนๆในสนามเนี่ยได้เห็นนะครับว่าการยิง 3 คะแนนของเขาเนี่ยดีแค่ไหน วันนี้เจ้าตัวลงสนาม 10 นาทีนิดๆเท่านั้นเองนะครับแต่ลงมายิง 3 คะแนน 3 ลูกโชะโชะโชะเลย นี่คือเครื่องตอกย้ำให้แฟนๆได้จำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่ามาลิกบิสลีย์นี่แหละคือคนที่ยิง 3 คะแนนลงตอนฤดูกาลมากที่สุดในประวัติศาสตร์ของทีมทีวูฟเองเขายิงลงไปทั้งหมด 241 ลูกนะครับในฤดูกาลก่อนหน้านี้เดนิสทรูเดอร์วันนี้เนี่ยคึกมากๆเลยนะครับโดยเฉพาะเกมรับเราเห็นจังหวะนึงนะครับที่เขาวิ่งกวดแอนโทนีเอ็ดเวิร์ดมาแล้วก็ปัดบอลโอ้โหจังหวะนี้นี่เหนื่อยแทนเลยวิ่งหน้าตั้งมาเลยนะครับแม้แต่เลบรอนเจมส์ยังชื่นชม ช่วยทำแต้มช่วยสร้างจังหวะให้กับเพื่อนต่อเนื่องมากๆเลยนะครับร่วมกับรุยฮาชิมุระที่แม้ในเกมวันนี้ตัวของเขาจะทำแต้มได้ไม่สูงมากนะครับแต่ในภาพรวมทั้งหมดเนี่ยช่วยทั้ง rebound ช่วยเกมรับมีการบล็อกมีการป้องกันเวนเยลแกเบรียลก็เป็นอีกหนึ่งคนนะครับแม้โอกาสในการลงจะน้อยอยู่บ้างก็ตาม แต่วันนี้ก็ทำหน้าที่ของตัวเองได้โอเค ที่น่าผิดหวังยังคงเป็นทรอยบราวน์จูเนียร์นะครับที่เชื่อเหลือเกินว่าวันนี้แฟนๆเนี่ยแทบจะลืมเลยว่าเขาลงสนามด้วยเหรอลงมา 8 นาทีนิดๆนะครับไม่ได้ช่วยทีมอะไรเลย 0 0 0 หมด น่าเสียดายต่อเนื่องนะคือโอกาสในการลงสนามของลอนนี่วอลเกอร์ตัวของเขาวันนี้ก็ไม่มีโอกาสลงสนามอีกครั้งหนึ่งครับแฟนๆหลายต่อหลายคนเนี่ยก็อยากจะเห็นลอนนี่วอลเกอร์เหลือเกินเพราะว่าพอเขาลงมาปุ๊บเนี่ยช่วยทีมยิง 3 คะแนนช่วยเล่นเกมโจมตีวงในต่อเนื่องมากๆเลย แต่เพื่อนๆก็ต้องเข้าใจดาวินแฮมนิดนึงนะครับเพราะว่าตัวของลอนนี่วอลเกอร์เนี่ยถือว่าเป็นการ์ดลำดับที่ 3 ลำดับที่ 4 เลยก็ว่าได้ออสตินรีฟตอนนี้เนี่ยกำลังร้อนแรงต่อเนื่องนะครับเดนนิสทรูเดอร์อีกไหนจะมาลีกบีซีบางครั้งก็เลยทำให้ลอนนี่วอลเกอร์เนี่ยไม่มีโอกาสที่จะลงสนามทำการแข่งขันแบบในเกมวันนี้ แต่สิ่งที่น่าชื่นชมอีกหนึ่งเรื่องนะครับของรอนนี่วอลเกอร์เนี่ยคือความเป็นมืออาชีพของตัวเขาเนี่ยแหละดาวินแฮมก็ชื่นชมนะครับไม่ว่าจะได้ลงสนามหรือว่าไม่ได้ลงสนามจำนวนนาทีจะมากจะน้อยยังไงเนี่ยถ้าเกิดลงมาเขาก็เต็มที่เกมวันนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกมที่ Lakers เนี่ยทำได้ดีมากๆเลยนะครับในช่วงต้น quarter ที่3เนี่ยนะครับ LA Lakers โดนนำห่างถึง 13 แต้มสถานการณ์ไม่ค่อยดีเลยครับแต่หลังจากนั้นเนี่ยโอ้โหพวกเขา run เป็นชุดเลยนะครับ 24-2 กลับมาครองโมเมนตัมได้อย่างเบ็ดเสร็จมากๆเลยและพอเข้าสู่ quarter ที่ 4 ก็กลายเป็นแอนโทนีเดวิสโชว์เนี่ยนะครับชัยชนะในวันนี้เป็นชัยชนะที่ยอดเยี่ยมอีกหนึ่งเกม หลังจากจบเกมการแข่งขันเนี่ยนะครับจาเรตแวนเดอร์บิลเนี่ยออกมาชื่นชมแอนโทนีเดวิสมากๆเลยนะครับบอกว่าในวันนี้เนี่ยแอนโทนีเดวิสคือคนที่เปลี่ยนแปลงทุกอย่างของเกมจริงๆ ไม่ได้แตกต่างกับเลบรอนเจมส์เลยนะครับที่ชื่นชมแอนโทนีเดวิสเช่นเดียวกัน บอกเลยว่าวันนี้ LA Lakers เนี่ยอาศัยหลังของแอนโทนีเดวิสนะครับที่แบกและก็พาทีมคว้าชัยชนะไปได้อย่างดีนะครับที่ข้อเท้าไม่เป็นอะไรมากไม่อย่างนั้นคงแบกแบบนี้ไม่ไหว ส่วนตัวแอนโทนีเดวิสเองเนี่ยเขาก็บอกว่าอาการบาดเจ็บของตัวเขาเนี่ยไม่ได้รุนแรงอะไรขนาดนั้นนะครับโชคดีมากๆเลย และพอสื่อถามว่าพออาการข้อเท้าดีแบบนี้ปุ๊บเนี่ยเกมถัดไปที่จะเจอกับฮิวสตันร็อกเก็ตเนี่ยเขาลงหรือเปล่าแอนโทนีเดวิสตอบชัดเจนนะครับว่าลงแน่นอนเขาตอบว่า hell yeah นี่คือสิ่งที่แอนโทนีเดวิสออกมาบอก จริง ๆ แล้วในฤดูกาลนี้เนี่ย Lakers กับ T-Wolves เนี่ยมีอะไรหลายต่อหลายอย่างคล้ายๆกันนะครับตัวหลักของทั้ง 2 ทีมเนี่ยมีอาการบาดเจ็บไม่ว่าจะเป็นเลบรอนเจมส์แอนโทนีเดวิสของ Lakers หรือว่าจะเป็นคาร์ลแอนโทนีทาวน์นะครับของ T-Wolves ทั้ง 2 ทีมจนถึงตอนนี้ของฤดูกาลเนี่ยก็กำลังต่อสู้รักษาพื้นที่ play-in ของตัวเองเอาไว้นะครับพวกเขามีโอกาสที่จะเข้าอันดับ 7 อันดับ 8 หรือถ้าเกิดโชคดีหน่อยชนะต่อเนื่องและทีมพ้นพื้นที่เพลย์ออฟมีการแพ้ พวกเขาทั้ง 2 ทีมอาจจะมีโอกาสนะครับไปสู่อันดับ 6 แต่เป็นเรื่องที่ค่อนข้างยาก แต่ไม่ว่าจะอย่างไรก็ตาม ไม่ว่าจะเข้าอันดับ 7 อันดับ 8 หรือว่าจะเป็นอันดับ 6 ทีมอันดับ 1 2 3 ที่พวกเขาทั้ง 2 ทีมต้องเจอนะครับไม่ว่าจะเป็น Denver Nuggets Memphis Grizzlies จะเป็น Sacramento Kings T-Wolves กับ Lakers เนี่ยต่างก็ไม่กลัวเลยนะครับทั้ง 3 ทีมที่ว่านั้น เพราะว่าอย่าง LA Lakers เนี่ยเขาก็ถือว่ามีทั้งเลบรอนเจมส์มีทั้งแอนโทนีเดวิสประสบการณ์ระดับแชมป์ประสบการณ์ของเลบรอนเจมส์คนเดียวเนี่ยก็กินทั้งทีมแล้วก็ว่าได้ ถ้าเกิดเข้าที่ 7 ก็เจอกับ Memphis Grizzlies ถ้าเกิดเข้าที่ 8 ก็เจอกับ Denver Nuggets พวกเขาเชื่อว่าประสบการณ์และการนำทีมของเลบรอนเจมส์กับแอนโทนีเดวิสเนี่ยพร้อมชนแน่นอน ในส่วนของ T-Wolves เนี่ยแม้ว่าจะเป็นทีมที่ไม่ได้มีประสบการณ์ระดับแชมป์อะไรขนาดนั้นนะครับแต่การที่พวกเขามีรูดี้โกแบร์มีไมค์คอนลี่ที่มีประสบการณ์ในการเล่นเพลย์ออฟสูง ในฤดูกาลที่ผ่านมาที่แพ้เมมฟิสกริซลี่เนี่ยบัดนี้พวกเขามีตัวช่วย rebound ช่วยเกมรับวงในแล้วนะครับถ้าเกิดจะมาเจอการเล่นเกมรับวงในการขโมยอัดวงในเก็บ rebound เนี่ยนะครับจากแจเรนแจ็กสันจูเนียร์ฤดูกาลนี้พวกเขาก็ไม่กลัวเมมฟิสอีกต่อไป ถ้าเกิดเจอกับเดนเวอร์นักเก็ตเนี่ยก็มีอย่างรูดี้โกแบร์มีอย่างคาร์ลแอนโทนีทาวน์นะครับที่พร้อมที่จะรับมือกับนิโคลาโยคิชและในฤดูกาลนี้เนี่ยทีวูฟก็มีผลงานที่ดีกว่านะครับในยามที่เจอกับเดนเวอร์นักเก็ตดังนั้นพวกเขาก็ไม่กลัวเช่นเดียวกัน นี่คือสิ่งที่ทั้งสองทีมอย่าง LA Lakers และก็ T-Wolves ต่างก็คิดนะครับแต่ไม่ว่าจะอย่างไรก็ตามสิ่งเหล่านั้นเนี่ยคือเรื่องของอนาคตณปัจจุบันตอนนี้เนี่ยหน้าที่ของพวกเขาก็คือคว้าชัยชนะให้ได้มากที่สุดในฤดูกาลปกติอีกไม่กี่เกมที่เหลืออยู่ และด้วยชัยชนะในเกมวันนี้นะครับทำให้ LA Lakers เนี่ยมีสถิติชนะ 39 แพ้ 38 มีสถิติชนะระดับมากกว่า 50%ครั้งแรกในฤดูกาลของพวกเขาขึ้นมาอยู่ในอันดับ 7 ในพื้นที่เพลย์อินของฝั่งตะวันตกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับและเกมหน้าพวกเขาเตรียมตัวเดินทางไปเยือนฮิลตันร็อกเก็ตนะครับเช้าวันจันทร์ 6 โมงเป็นเกมที่พวกเขาจะต้องชนะสถานเดียวนะครับเจอกับทีมที่เป็นรองขนาดนี้ร็อกเก็ตเนี่ยถือว่าเป็นทีมบ๊วยที่สุดนะครับของฝั่งตะวันตก ไม่ควรที่จะแพ้อีกแล้วนะครับจะทำได้หรือเปล่ามารอลุ้นไปด้วยกัน
เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆคะสำหรับเกมวันนี้มันมากๆเลยเหมือนเป็นการ warm up สำหรับ NBA Playoff เลยนะคะเพื่อนๆคิดอย่างไรบ้างคะคอมเมนต์มาคุยกันค่ะที่คอมเมนต์ด้านล่างท้ายสุดนี้ไม่พลาดคอนเทนต์ส่งๆอย่าลืม subscribe ค่ะที่โลโก้ 23 Mania ตรงกลางนี่เลยค่ะเพราะ NBA คือที่ได้ของพวกเรา 23 Mania วันนี้พวกเราทั้งสองคนขอบคุณทุกคนมากนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ
อันดับ 7 นะสบายใจ